วิธีตั้งค่าปิดเล่นวิดีโออัตโนมัติใน Facebook นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าการปิดเล่นวีดีโออัตโนมัติใน Facebook 2023 หรือใน Facebook รูปแบบใหม่นะครับผมโอเคก่อนที่จะไปดูกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยกันให้เราเปิด Facebook ของเราขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับไปที่3ขีดหรือไปที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามุมบนนะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับก็ให้เราไปที่รูปฟันเฟืองเนี่ยครับกดเข้าไปครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปที่การตั้งค่านะครับผม แล้วไปที่เมนูสื่อครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไป จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นเล่นอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆมันก็จะมีให้อยู่3ตัวเลือกนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตมือถือและ Wi-Fi ตัวนี้นะครับถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi เนี่ยก็คือวิดีโอจะเล่นอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็เมนูที่2นี้ใช้ Wi-Fi เท่านั้นนะครับถ้าเราไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi วิดีโอก็ไม่ได้เล่นอัตโนมัตินะครับแต่ตรงนี้ถ้าเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็จะเล่นอัตโนมัติโอเคไหมครับแล้ว ตัวเลือกที่3ครับคือไม่ต้องเล่นอัตโนมัติเลยไม่ว่าจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi นะครับผมก็ให้เราเลือกนะครับผมตัวที่3นะครับไม่เล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับคนที่หาเมนูนี้ไม่เจอนะครับก็คลิปนี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ